สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ 16 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง จังหวัดของเรา วันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดระยองนะคะ จังหวัดระยองตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะคะเด็กๆ ภูมิประเทศเป็นเทือกเขาทางด้านตะวันออกค่ะ ตอนกลางเป็นที่ราบเชิงเขาและราบระหว่างหุบเขานะคะ ทางด้านตะวันออกนะคะบรรจบกันที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดระยองเลยค่ะ
ตราประจำจังหวัดระยองนะคะเด็กๆ เป็นรูปเกาะเสม็ด ต้นมะพร้าวนะคะ และพระพรารัชกาลที่ 5 นะคะ ดอกไม้ประจำจังหวัดระยองคือดอกประดู่ค่ะ จำได้ไหมคะเด็กๆ
เด็กๆคะ เดี๋ยวเด็กๆมาท่องคำขวัญของจังหวัดระยอง ตามคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ท่องได้ไหม
ด้านศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ประชาชนในจังหวัดระยอง ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธนะคะ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ค่ะเด็กๆ ประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดระยองนะคะเด็กๆ งานทอดผ้าป่ากลางน้ำค่ะ จัดทำในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีของชาวบ้านปากน้ำประแส ที่ทำสืบเนื่องกันมาไม่ต่ำกว่า 100 ปีค่ะเด็กๆ โดยประชาชนนะคะ จะจัดพุ่มผ้าป่าไว้ที่ริมท่านะคะ หรือริมคลองใกล้บ้านค่ะ แล้วอาราธนาพระมาจัดพุ่มผ้าป่าของตนค่ะเด็กๆ สถานที่ที่สำคัญของจังหวัดระยองนะคะ อย่างเช่นวัดป่าประดู่นะคะ ก็จะมีนะคะพระพุทธรูปปางไสยาสน์ตะแคงซ้ายนะคะ ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารนะคะ ประชาชนในจังหวัดระยองก็จะเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาค่ะ และมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ณ วัดลุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ เพื่อให้ประชาชนของจังหวัดระยองและประชาชนชาวไทยนะคะ เข้ามาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช น้อมรำลึกวีรกรรม กอบกู้เอกราชของพระองค์ท่านค่ะ สถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ตั้งอยู่บริเวณศูนย์บำรุงรักษาและบ้านพักปตทนะคะ อยู่ที่ตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองค่ะ เป็นแหล่งรวบรวมสมุนไพรมากกว่า 260 ชนิดนะคะ ว่างๆเด็กๆก็ชักชวนผู้ปกครอง เข้าไปชมสมุนไพรได้ค่ะเด็กๆ อาหารพื้นเมืองของจังหวัดระยองนะคะ ก็คือต้มใบชะมวงหมูค่ะ ที่รู้จักกันแพร่หลาย เพราะในเขตนี้มีต้นชะมวงขึ้นอยู่มากมายค่ะ และอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองระยองอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำพริกระกำและน้ำพริกไข่ปูค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้รับชมรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดระยองแล้ว เด็กๆมาทำแบบทดสอบกันนะคะ ภาพใดคือตราสัญลักษณ์ของจังหวัดระยองคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 ภาพไหนคะ ภาพที่ 3 ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ภาพใดคือดอกไม้ประจำจังหวัดระยองคะ ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 ภาพที่ 3 หรือภาพที่ 4 คะ ภาพที่ 1 ใช่ไหมคะ คือดอกประดู่ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ